สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีเด็ดจอมโบพรีวิววันปาเจ้าพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบเจ็ด นะครับคู่ระหว่างบิ๊กใหญ่ๆนะฮะฝั่งของสเปอร์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับคำเยือนของลิเวอร์พูลหงแดงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับเวลา ยี่สิบสามจุดสามสิบ ของบ้านเรานะครับเรียกได้ว่าคู่นี้ก็เป็นคู่ใหญ่ที่น่าจับตามองซะเหลือเกินครับก่อนที่ไปรับชมรับฟังครับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับก็สามารถแอดไลน์พี่บูได้ครับ บี โอ โอ หก อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้านะครับหรือท่านใดครับสะดวกฮะ เอานิ้วของท่านนะครับทิ่มที่ ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยครับเราเจอทุกวันก่อนหนึ่งทุ่มอยู่แล้วครับมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยน เรื่องของฟุตบอลมากมายเลยทีเดียวนะครับเพื่อการเสียเวลาครับเราไปเริ่มรีวงรีวิวกันเลยดีกว่านะครับในส่วนของคู่นี้ครับเจอกันมานะครับสิบนัดหลังสุดนี่ทางฝั่งของสเปอร์เอาชนะแค่ลิเวอร์พูลฮะได้แค่หนึ่งหนเท่านั้นเองครับเสมอสองหนแพ้ไปนะครับเจ็ดหนฮะดูครับคู่นี้เจอมาล่าสุดครับเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลครับชนะไปสี่ประตูสองฮะแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสามครับยุคของเจอร์เก้นคล็อปฮะถ้าจำไม่ผิดว่านัดนั้นฮะเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลที่โดนใบแดงไปค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็โอ้โหถ้าไม่โดนใบแดงฮะลิเวอร์พูลอาจจะชนะได้นั่นเองครับผลงานคร่าวๆตรงนี้ครับสถิติฮะที่เจอกันมาเป็นฝ่ายลิเวอร์พูลที่ข่มมิดเลยมิดด้ามเลยบอกคำเดียวว่ามิดด้ามนะครับอ่ะผลงานช่วงนี้ครับทางฝั่งสเปอร์ครับจากสิบนัดล่าสุดนี่ถือว่าค่อนข้างจะเป๋ๆนิดนึงฮะถือว่าเอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันครับหลังจากที่เขานะครับไปชนะฝั่งเรือใบสีฟ้ามาได้นะครับแล้วก็สะดุดแพ้ยาวเลยฮะผลงานสิบนัดชนะไปสามเสมอสามนะครับแพ้ไปสี่ฮะผลงานล่าสุดถึงแม้ว่าจะชนะฝั่งของแมนยูไนเต็ดได้สี่ประตูต่อสามก็ตามในศึกของคาราบาวคัพอังกฤษนะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ชนะฮะชนะสองนัดติดๆแล้วก็มีเสมอหนึ่งนัดนะฮะแล้วก็นอกนั้นก็แพ้มานะฮะแพ้เยอะเลยฮะสำหรับในส่วนของผลงานณปัจจุบันนี้ในส่วนราคาครับไม่ค่อยจะผ่านสักเท่าไหร่ครับในส่วนสูงต่ำก็ค่อนข้างจะมีสกอร์สูงฮะฟอร์มเขาไม่เอาแน่นอนได้เลยครับแต่ส่วนของครึ่งแรกนี่ ใครที่ชอบดูบอลสดฮะพี่บูบอกคำเดียวว่าเลือกเชียร์ได้เลยนะสำหรับบอลสดนี่สายสูงครึ่งแรกนี่อร่อยเฉยมีประตูเกือบทุกนัดนะครับและไปดูฝั่งลิเวอร์พูลหงแดงกันบ้างครับจากสิบนัดหลังสุดผลงานของเขาครับค่อนข้างจะยอดเยี่ยมฮะตั้งแต่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตนี่มาคุมทีมเนี่ยฮะเขาสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับสิบนัดหลังตื่นเอ็สิบนัดหลังสุดชนะไปแปดนะเสมอสองยังไม่แพ้ใครผลงานล่าสุดครับในศึกของคาราบาวครับก็ก็ก็บุกไปชนะทางฝั่งทีมเมียซัมตันนักบุญได้สองประตูต่อหนึ่งฮะเจอฝั่งเจ้าสัวน้อยฟูแรมครับเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับโดนใบแดงตั้งแต่ครึ่งแรกสิบนาทีนะฮะแล้วก็ตามหลังด้วยหลังจากนั้นก็อาร์เนอร์สล็อตแก้เกมมาค่อนข้างดีกดทางฝั่งของสิบเอ็ดคนได้อยู่หมัดเลยฮะในศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ลอยลำเป็นที่เรียบร้อยครับผลงานค่อนข้างแข็งแกร่งครับในส่วนของสูง สองจุดห้า ก็มีผ่านหลายหลายราคาอยู่นะฮะก็สายสูงนี่ก็น่าจิ้มอยู่แต่ในส่วนของราคาที่โต๊ะเปิดมาไม่ค่อยจะผ่านสักเท่าไหร่นะครับ และส่วนของอันดับตารางคะแนนปัจจุบันตรงนี้ครับนี่ภูหงแดงครับอยู่อันดับที่หนึ่งฮะแข่งไปสิบห้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้หนึ่งนะฮะได้สามสิบเอ็ดครับเสียสิบสามครับเก็บแต้มได้สามสิบหกแต้มครับและฝั่งของไก่การารมครับอยู่อันดับที่สิบนะฮะผลงานสิบหกนัดแล้วนะฮะชนะเจ็ดเสมอสองครับแล้วก็แพ้ไปเจ็ดฮะได้สามสิบหกครับเสียสิบเก้าเรียกลูกได้เสียนี่เยอะกว่าฝั่งนิพูนะฮะถือว่า จริงๆฝั่งของทีมอย่างไก่การมนี่ควรที่อยู่หนึ่งในสามนะฮะหนึ่งในสามหรือหนึ่งในสี่เนี่ยเพราะว่าลูกลูกยิงของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ และราคาเปิดมาต่อรองกันฮะโต๊ะเปิดมาครับนี่ภูต่ออยู่ที่ ครึ่งลูกแต่ปัจจุบันมีการไหลเพิ่มไปเป็นครึ่งควบลูกครับเลยคณะฝั่งนิภูครับจ่ายที่ศูนย์จุดนะฮะเก้าสามครับในฝั่งของไก่การารมจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ในเลทราคาสองครับเปิดฝั่งนิภูมีการไหลลงไปครับน้อยๆฮะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ดสี่ ครับในฝั่งของไก่การารมครับอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ด ไอ้ห้าเจ็ด นั่นเองคู่ครับคู่นี้ครับมองจากใน Head to Head เจอกันมาแล้วจากสิบนัดหลังสุดพี่บูมองว่านี่ภูค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะข้ามือนี้ครับถ้าบุกมาครับไม่น่าจะแพ้ฝั่งของไก่การารมแน่นอนครับเพราะว่าไก่การารมฮะในช่วงเวลานี้ครับเขาครับตัวเจ็บไอตัวนักเตะฮะค่อนข้างยังบาดเจ็บเยอะนะฮะก็ยังมองว่าราคาที่ครึ่งควบลูกก็ยังน่าเชียร์ฝั่งนี้ภูหงแดงฮะหรือว่าใครติดสูงไปได้ด้วยจัดไปได้เลยนะครับรีวิวพร้อมฟันธงสำหรับคำนี้ครับส่วนท่านใดครับสนใจเข้ากลุ่มฮะกลุ่มฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆสิ้นก็แอดไลน์พี่บูมาได้เลยฮะหรือสะดวกคลิกที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างฮะกลุ่มฟุตบอลพูดคุยกันนะครับ